นี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่คือความสูงประมาณ 80 เมตร นี่อยู่บนพระมหาเจดีย์นะครับจำลองมาจากนครปฐมนะครับ พระมหาเจดีย์นะครับจำลองนะครับ นี่ผมขึ้นมาอยู่ความสูงตอนนี้ประมาณน่าจะเป็น100 เมตรนะครับ นี่สูงมาก อันนี้ชั้นที่5ใช่ไหมครับ
ครับชั้นที่5ครับ
ชั้นที่5
สูงพาขึ้นมาชั้นที่5
นี่ครับ พระมหาเจดีย์โอ้โหตอนนี้นะครับ อยู่ที่วัดฉิมมวาดนะครับ ฉิมมวาดอยู่ที่บ้านดงเมืองนะครับตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมนี่อันนี้ดูที่ครับลานจอดรถอันนี้ยิ่งพอๆกับขึ้นเครื่องบินเลยครับนี่ขึ้นมาเสียวขาอ่อนเลยนี่ครับ
ไม่ได้กล้าไปอยู่เนาะไอ้ตุ้ยเนาะ
<laughs> นี่ครับ ถือว่าเป็นบุญนะครับ วันนี้ที่ได้เห็นเนาะแต่ก็กำลังสร้างอยู่นะครับ ดูเสาแต่ละต้นนะครับ โอ้โห ดูคานนะครับ เทคาน คานแต่ละอันโอ้โห ยิ่งกว่าทางด่วนอีกนะครับ ใหญ่มาก นี่ครับ โอ้สูงมาก รู้สึกเสียวเลยครับ รู้สึกเสียวเลย ตอนเรามองมาเหมือนกับไม่สูงเท่าไหร่ แต่พอเรามาอยู่บนนี้ <laughs> สูงมากครับ สูงมาก นี่ครับดู โอ้โห วันนี้ใครได้เห็นถือว่าเป็นบุญตานะครับ นี่ไม่มีใครได้เห็นง่ายๆ วันนี้หลวงปู่ท่านเมตตานะครับ ให้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ วันนี้ให้ขึ้นมาก่อนเลย นี่ขณะเราอยู่ระดับนี้ครับนี่ผมอยู่บนพระมหาเจดีย์นะครับป่ะเดินมานะ อยู่บนพระมหาเจดีย์นะครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอด โอ้โห คนที่ก่อสร้างนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะนะครับ อันนี้คือให้ดูมุมสูงนะครับ ให้ดูมุมสูง โอ้โห นี่ครับ บุญจริงๆนะครับ ปีนี้ถือว่าบุญจริงๆเลย ดูช้างนะครับ เห็นช้างมาอยู่ด้านล่างครับ เห็นช้างไหมครับ อยู่ด้านล่าง ครับ ช้างอยู่ด้านล่าง ตัวเล็กนิดเดียวครับนี่ผมอยู่มุมสูง เดินไปเดินมาขาอ่อนเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับ เห็นช้างนิดเดียวครับ เห็นช้างนิดเดียว
ผมเป็นตาย่านครับผมเป็นตาย่าน
โอ้ผมย่านไหมนี่ขามันบ่ปกติไหม มันบ่สั้นแต่ว่ามันบ่ปกติ
มันบ่ไปวะ
ขาไหมก้าวขาบ่ไปไหมก้าวบ่ไปไหมมันเป็นยังไงมันบ่คือเก่าไหม
ตะกี้แห้งบ่ทันได้มีตัวนี้กันตัวบ่มีแต่
โอ้ ประกาศออกเด้อ
ตัวนี้มากันไว้ที่หลัง
นี่ครับช้างเล็กๆนิดเดียวนะครับ อยู่มุมสูง ลมแรงมากครับผม โอ้ถือว่าเป็นบุญนะครับนี่ยังไม่ อันนี้เพิ่งถึงชั้นที่5นะครับ ทั้งหมดไม่ทราบว่ามีกี่ชั้น โอ้โหลมแรงมากนะครับ ผมสงสัยจะ ทำไม่ได้หรอกครับ นี่ขนาดขึ้นมาอยู่เฉยๆยังขายังไม่ปกติ นี่หลวงปู่ท่านเมตตานะครับ ท่านก็อยากจะพาขึ้นมา ชม
ผมไม่กล้าดูเลยครับ
โอ้
มองไปข้างล่าง
มันไม่ปกติ
ผมไม่กล้าเดินด้วยอ่ะแถวนั้น
มันไม่ปกติครับผม
สูงมากเลยครับ
โอ้นี่ดูสิคานเนี่ยคานแต่ละ
ครับ
นี่ไหมเหล็กคานนี่ไหม
มันพิลิต
ครับก็ถือว่าเป็นบุญจริงๆนะครับ วันนี้
บุญเยอะเลยครับ
มีเคียนใหญ่เขาจะเอาขึ้นมาตั้งนี่อีกเคียนหนึ่งนี่
เอาเคน
นี่เขต
โอ้ โอ้นี่จะเพิ่นมายึดไว้นี่นะ
อ๋อนี่เพีย เดี๋ยวเคียนขึ้นมาตั้งนี่เพื่อนยก
โอ้ เออ นี่ครับ โอ้ เสากลางนี่คือคักแต่เสากลางนี่อันลุงปู่
ฐานรองรับ
โอ้ บ่เหมือนเดิม
มันขามันสิอ่อนนะมันย่างบ่ได้นะขาทางนั้น
โอ้ใจมันจะไรดอก
เลยผม โอ้สร้างเขาก็เฮ็ดได้ครับเลยเนาะ
โอ้ก็ เฮ็ดแต่พวก ผู้ที่ให้ขึ้นนี่คนข้างนอกว่าได้เข้ามาขึ้นทั่วไปเด้นี่อันนี้ก็สร้าง
แม่นอยู่ผม
คนยโสดินี่
มีดวงมีวาสนายังสูงแล้วครับ
พระขึ้นมาเบิ่งนี่มันนี่ปิดลิฟต์นี่เลยขึ้นมา
โอ้
นอกนั้นคือ
ได้ขึ้นสูงที่สุดของชีวิตที่เกิดมาหลวงปู่
บ่เคยสูงทำไมจักเทื่อดอก
นี่คือ ที่ความสูง80เมตรบาท
3 ปีก่อนผมก็ขึ้นมา
80 เมตรนี่ที่เรายืนนี่นี่
สั้นนี่
อยู่ชั้นสามบ่
แม่นครับ
3 ปีก่อนอาจจะอยู่ชั้นสองมาทางกับชั้นสามเนี่ย อันนี้
ขึ้นมากับหลวงปู่เวิร์ด
ถ้าเทียบจากประตูวัดประมาณ75 เมตร
เอาอยู่สูงเท่าไหร่เลยนี่
ตอนนี้75
โอ้75เนาะตั้งจะเป็น80
แม่นครับ
โอ้
โอ้สู้ลง
เดี๋ยวมานั่งลิฟต์ด้วยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลงด้วยกัน
จะลงให้พี่น้องมึงจะบอกคุณ พี่กี้
พระอาจารย์ครับ 3 ปีก่อนครับผมขึ้นมากับหลวงปู่เวิร์ดมาครับ3
นะ
ปีก่อน
นี่ครับตอนนี้ขาลงแล้วนะครับนี่ เมื่อกี้ขึ้นตอนนี้จะลงแล้วนะครับนี่
ไปเอาผู้ใดสุดท้าย
ผู้หายใจพอเต็มท้องไหมครับหลวงปู่
แม่น
โอ้ลมนกกับพวกขึ้นมานี่สูงๆนี่มีสั้นลงล่างพวกนกพวกนี้
ขึ้นมาบ่ฮอดเลยติ
มันล้มแห้ง ระวังหูเด้อเลือดไหลเด้อ หูเลือดไหลลุก หูรถลงนอนเนี่ย ไอ้ที่แจกพิเศษ
เป็นบุญจริงๆนะครับ
เราไปเบ้าสู้ลูกสู้หลานบ้าง แต่ลูกหลานเบ้าสิว่าเขาตัวเรารุ่นนี้กัน
ซ้ำได้ขึ้นสวรรค์แล้วล่ะครับหลวงปู่
นี่ก็มีรถไปที่เมตรเลยครับสร้างลงไป
ยังหายใจมาเต็มท้องอยู่ไหมหลวงปู่
หายใจเต็มท้องเลย
ครับ
อากาศยังเบาบาง
ลมบ่มีบ่เหรอ บ่แม่นออกซิเจนบ่มีบ่มันสูงโพดหายใจบ่เต็มท้องแม่หลวงปู่
สู้แม่นก
สูงสูงขึ้นไปมันได้เรียกเอาสูงหิมาลัยก็ใส่ออกซิเจนเนาะ
ครับ
ใส่ถังออกซิเจนใส่
ยังหายใจบ่เต็มท้องอยู่สูงแง่
สูงขึ้นไปยิ่งเบาบาง
ผมมาเคยพอเดี๋ยว
แล้ว เรียกว่าพอนี่ปูไปขึ้นมาแล้วนั่นตัว
<laughs> ซ้ำกันกับขี่เครื่องบินเนี่ยนี่เนาะ
กันลูกหลานไม่บอกว่าเขาตัว
<laughs>
มันเดี๋ยวพอนี่
มีลูกไทยว่า
ภาษาจะมาขึ้น
ฮะ
มีลูกไทยเป็นหลักประกันว่า
แล้ว
มีลูกไทยเป็นหลักประกันว่า
ได้เป็นรักประกันว่า
น่าฮอดแล้วแป๊บเดียว
โอ้อย่าว่าแป๊บเดียวแต่หลวงปู่ ผมยังหันใจบ่เต็มท้องอยู่
ไปขึ้นรีวิวสำนักงานของเที่ยว
เมตตาเนาะ เบาซับมา
มืดเดียวฮอดเจ็บหู
เดี๋ยวส่งให้ได้เด้อ
ยิ้มหาครับ ไป ดีแล้ว
หลายเด้อ
โอ้ยเป็นยังบุญเป็นยังบุญ
ครูบาอาจารย์โอ้ย ลูกหลาน
เนี่ยเสาต้นนี้หน้าเมตร70คูณเมตร70 8ต้น
อันนี้ชั้นหนึ่ง
ถ้าจะเป็นเจ้าภาพก็ต้นละ2,100,000
<laughs>
บริเวณชั้นนี่5,000 ตารางเมตรนี่
เออ
เบิ่งเขาสิวางกระเบื้องเลี้ยงไว้เพื่อว่าให้ถ่วงน้ำหนักให้เสมอกัน
ครับโอ้
ต้นนี้หน้าเมตร50คูณเมตร50
ชั้นหนึ่งก็คือสูงครับแต่อันหลวงปู่
20 เมตร ประมาณ20 เมตรแต่ละชั้นช่วงนี้
เออ
ขั้นทำไมล้านนั่น
ตัวล่างเนี่ยคือว่า เป็นกระเบื้องนี่ก็20,000
นี่ครับ กว้างขวางมาก เฉพาะด้านล่างนี่น่าจะบรรจุ ได้น่าจะเป็นหลายพันคนอยู่แล้ววะนี่เฉพาะด้านล่างนี่
ไป ถ้ายังเวียนเทียนนี่รอบนี้
แต่เมาครับเน้นอ้วน
โอ้
สาธุ
โอ้ สบายดี
สำบายดี โอ้ยบ่ได้พ้อโดนนะ
ไปบ่เราขึ้นรถเมื่อน้ำแต่เมาเลยยังเอิ้นตะป้อมไปครับ
ไป
อันนุ่มเสกงานกังโมงเหอะ
บ่ท่านหูเพิ่นบ่ได้ให้หยังให้หยังคือจังไดก็บ่ทันหูเด้หลวงปู่
เอามาเลี้ยงให้คนเบิ่งซื่อ
ประมาณนั้นล่ะ สำบายดีเนาะพี่เน้นเนาะ
ขึ้นไปฮอดชั้นใดวะ
โอ้
ขึ้นละ
ขาสั่นโดดๆๆๆอยู่
ย่างขึ้นคือขี้ลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
โอ้ยยัง
ไปจะไปอันขี้สร้างให้เพิ่นก่อนพี่เน้น โอ้ โหใหญ่
ออกถอยออกจากเจดีย์ขึ้น อุ่นเด้อ
ขาสั้นหมดว่างั้น
เห็นเพิ่นประกาศว่า ตาว่าขี่ช้างว่ากันผมก็เลยขึ้นมาแต่เมามาแท้ๆแต่รุ่นบอก
นี่ <laughs>
ผมเลยว่าสิได้เห็นกับตาแท้ๆ
สุดยอดครับตอนนี้ลงมาแล้ว จ่าบีบีอับก็รอ
ชื่อกันในว่าถ่ายรวมกันอยู่หมด อีกที่ก่อนมา
พอดีแล้วผมแลกกันผมภาพถึงที่ผมที่ขี้สร้างมา
ให้
โอ้
เนี่ยหัวหน้าสั่งที่นี่ ตามขึ้นในเบื้องก็
ขี่มองไหน
ที่ขี้ง่ายใส่บ่หรือเปล่า
เอ้า
นั่งง่ายก็ได้
โอ้ยบัวครับยาก
เป็นคนกัน
ขี่มองไหนบัดนี้
ผู้ใส่
กู้ทันเขาอยู่ข้างในครับ
แล้วขึ้นนั่งนี่แล้วกันขึ้นนั่งนี่หนาบ่ไปใส่ก็ได้นั่งข้างหลัง
ฮะฮะ
ผมบ่ขึ้น
นี่ขึ้นให้เราขึ้นนั่ง
ครับผมได้
มอไซค์นี่มันขึ้น
ครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับคนที่ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญ ตานะครับวันนี้สุดยอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญจริงๆ ที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็ได้ขึ้นนะครับ ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับได้พูดได้จาก็ถือว่าเป็นบุญปากเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอ อ้างอิงนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในสากลโลกนี้ นะครับจงมาดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้ สิ่งที่ไม่ดีนะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่านะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามา ในชีวิตนะครับการงานก็ขอให้ก้าวหน้าการค้าก็ขอให้ก้าวไกล นะครับ จะทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จรุ่ร่วงนะครับไปด้วยดีนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีโชคมีชัยขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับก็ขอให้เฮงเฮงเฮงตลอดปีนะครับขอให้ดวงดี ตลอดไปครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม